ยินดีต้อนรับสู่ออโต้ไรท์ฮับแหล่งรวมข่าวสารรีวิวและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์และการบินจากทั่วทุกมุมโลก Boeing 777X ปี2025คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของวงการการบินพาณิชย์โดยเป็นรุ่นล่าสุดในตระกูล Boeing 777ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยการประหยัดพลังงานที่เหนือชั้น และความสะดวกสบายที่ออกแบบมาเพื่อผู้โดยสารยุคใหม่ 777X มีให้เลือก2รุ่นหลักคือ777-8และ777-9โดยออกแบบมาเพื่อรองรับระยะทางที่ไกลกว่าบรรทุกผู้โดยสารได้มากกว่าและมีประสิทธิภาพด้านเชื้อเพลิงที่ดีกว่ารุ่นก่อนหน้า1ในจุดเด่นของ Boeing 777X คือปีกแบบพับได้ซึ่งสามารถกางออกระหว่างการบินเพื่อเพิ่มความกว้างถึง235ฟุตช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง แต่เมื่อจอดที่สนามบินปีกสามารถพับเก็บได้เหลือความกว้าง212ฟุตทําให้สามารถจอดที่ประตูเทียบเครื่องบินทั่วไปได้โดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างสนามบินเครื่องยนต์ GE9X ที่พัฒนาโดย General Electric ถือเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินพาณิชย์ที่ทรงพลังและมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนอกจากพลังขับเคลื่อนสูงแล้วยังออกแบบมาเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและมีประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยม ส่งผลให้ 777X ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่ารุ่นก่อนประมาณ10%และประหยัดกว่ารุ่น747-15%ภายในห้องโดยสาร Boeing 777X มอบประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับด้วยหน้าต่างที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นเพื่อให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้มากขึ้นและชมวิวได้ชัดเจนมากขึ้นห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นรองรับที่นั่งหลากหลายรูปแบบระบบกรองอากาศใหม่ให้ความสดชื่นตลอดการเดินทาง พร้อมด้วยระบบไฟเล็ดปรับแสงได้ตามช่วงเวลาช่วยลดอาการเจ็บหลกเครื่องบินลำนี้สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า400คนขึ้นอยู่กับการจัดที่นั่งของแต่ละสายการบินและสามารถบินได้ไกลถึงประมาณ13,500กิโลเมตรเหมาะสำหรับเส้นทางบินไกลพิเศษสายการบินชั้นนำอย่างเอมิเรตส์ลูฟทันซาและกาต a ร์แอร์เวได้สั่งซื้อเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเอมิเรตสที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของรุ่นนี้ ห้องนักบินของ 777X ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดใช้เทคโนโลยีเดียวกับ Boeing 787 Dreamliner เพื่อให้ระบบควบคุมการบินมีความทันสมัยมากขึ้นช่วยให้การฝึกอบรมนักบินง่ายขึ้นและเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติงานหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบนำทางที่แม่นยำและระบบ fly-by-wire ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องบินได้อย่างรับรื่นและมั่นใจในด้านวัสดุและโครงสร้าง o บ e i ิ g 777X ใช้วัสดุคอมโพสิตมากขึ้นเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน โครงสร้างของเครื่องบินได้รับการพัฒนาจากประสบการณ์ของโครงการ787 Dreamliner เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรักษาและอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นกระบวนการทดสอบและรับรองความปลอดภัยของ 777X mm hmm. นั้นเข้มงวดอย่างมากโดยโบอิงได้ทำการทดสอบทั้งภาคพ,พื้นดินและการบินอย่างละเอียดเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องบินลำนี้จะปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดแม้จะมีความล่าช้าในการเปิดตัว แต่สิ่งเหล่านี้ได้ช่วยให้โบอิงปรับปรุงและพัฒนา 777X ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นก่อนเริ่มให้บริการจริงในปี2025สำหรับสายการบินเครื่องบินลำนี้ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งในด้านต้นทุนการดำเนินงานที่ลดลงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ลดน้อยลงและความพึงพอใจของผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นส่วนผู้โดยสารเองก็จะได้รับประสบการณ์การเดินทางที่สะดวกสบายมากขึ้นด้วยพื้นที่ที่กว้างขวางแสงที่เป็นธรรมชาติและเสียงรบกวนน้อยลง ในอนาคตอันใกล้าการมาถึงของ Boeing 777X จะเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าของการเดินทางระยะไกลยอย่างแท้จริงเครื่องบินลำนี้ไม่ใช่แค่เครื่องบินโดยสารทั่วไปแต่เป็นสัญ,ญลักษณ์ของวิสัยทัศน์แห่งอนาคตของ Boeing ที่มุ่งเน้นนวัตกรรมความประหยัดและความสะดวกสบายของผู้โดยสารหากคุณสนใจติดตามข้อมูลลึกเกี่ยวกับ b o e อ n ง 777X และยานพาหนะลำสมัยทั้งบนฟ้าและบนถนนอย่าลืมกดติดตามอโต้ไรฮับเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ